สวัสดีครับนักเรียน เปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะครับ เราก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ว12101 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตรฐานและตัวชี้วัดว 2.3 ป 2/1 การบรรยายแนวการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงและอธิบายการมองเห็นวัตถุจากหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ การเรียนรู้ในตัวชี้วัดนี้มีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับแสงกันก่อนเลยครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าแสงคืออะไรไหนลองคิดกันดูสิครับว่าแสงคืออะไร ครูเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสถึงแสงนะครับแสงนะครับคือพลังงานรูปหนึ่งที่ไม่มีตัวตนนะครับ แต่สามารถทำงานได้ แสงช่วยเรามองเห็นสิ่งต่างๆนะครับ แสงเปลี่ยนมาจากพลังงานรูปหนึ่งแล้วยังเปลี่ยนไปเป็นพลังงานรูปอื่นได้นะครับ เราจะเห็นว่าแสงสามารถเปลี่ยนพลังงานไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานกลต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนในระดับที่สูงขึ้นนะครับ คราวนี้เนี่ยแสงเนี่ยนะครับ นักเรียนเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ พบกันทุกวันใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยนักเรียนรู้หรือไม่ว่าแสงเหล่านั้นเกิดจากอะไรไหนลองคิดดูสิครับว่าแสงเหล่านั้นเกิดจากอะไรแหล่งกำเนิดแสงนะครับที่พบเห็นกันโดยทั่วไปนะครับ จะแบ่งออกได้ดังนี้นะครับ แหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินะครับแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติ นักเรียนลองคิดดูสิครับว่าแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งเช่นฟ้าแลบฟ้าผ่านะครับ เมื่อนักเรียนได้พบสถานการณ์ฟ้าแลบฟ้าผ่านะครับ ปรากฏการณ์นี้จะทำให้เราเห็นแสงใช่ไหมครับเป็นเส้นลงมาจากท้องฟ้านะครับ ต่อไปครับ แสงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์นะครับ เช่นหิ่งห้อย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่ท้ายที่ก้นของมันจะมีแสงนะครับสว่างออกมานะครับ หรือจะเป็นแสง ที่ มีขนาด หรือเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลก นะครับ มีขนาดใหญ่นะครับเช่น แสงจากดวงอาทิตย์ นะครับหรือดวงดาวบางดวงนะครับ ต่อไปอาจจะเป็นแสงสว่างจากแมงดาเรืองนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง ของแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินะครับ ต่อไปเรามาดูแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างนะครับแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ในวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะครับให้นักเรียนได้ชมกันเป็นการเบื้องต้นนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับแหล่งกำเนิดแสง นะครับที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น นะครับ เทียนไข นะครับเทียนไขที่ผู้ปกครองของเราใช้กันนะครับในโอกาสต่างๆนะครับ ต่อไปครับ หลอดไฟนะครับหลอดไฟในอาคารบ้านเรือนของเราที่บ้านของเรานะครับ ที่มีหลอดไฟ ติดอยู่บนฝ้าเพดานนะครับ นี่คือแหล่งกำเนิดแสงที่มันสร้างขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้คืออะไรเอ่ยไฟฉายนั่นเองนะครับ ไฟฉายเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ตัวต่อไปครับเป็นเกี่ยวกับ แสงจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเช่นโทรศัพท์ หรือโน้ตบุ๊กหรือโทรทัศน์อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำรายงาน ที่ 28 นะครับเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดแสงนะครับโดยให้นักเรียนสำรวจแหล่งกำเนิดแสงในชีวิตประจำวันบริเวณโรงเรียน นะครับในที่นี้ในโรงเรียนของเราเราไม่ได้มาใช่ไหมลูกนักเรียนก็สำรวจบริเวณบ้านของพวกเราก็ได้นะครับแล้วบันทึกผลลงในใบงานนะครับ ก็ขอให้พวกเรานะครับ ทำการสำรวจแล้วก็ตั้งใจทำใบงานนะครับ เสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปใบงานที่ทำเสร็จแล้วนะครับส่งมายังคุณครูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้การจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ